สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการ มิสเตอร์ Q's View ด้วย วันนี้เราจะมาพูดถึงเจ้า Samsung Galaxy Note ไฟว์ กันนะครับ ใช้กันมาสักหนึ่งอาทิตย์กว่าๆแล้ว มา review กันดีกว่าว่าเจ้า Samsung Galaxy Note ไฟว์ จะเจ๋งขนาดไหนนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปชม review เทปนี้กันเลย Samsung Galaxy Note ไฟว์ ครับ เครื่องที่ใช้ review เป็นสี Silver ขนาด สามสิบสอง กิกะไบต์ครับ สมาร์ทโฟนที่เรียกว่าหน้าตาดีสุดๆนะครับของยุคนี้เลยก็ว่าได้นะฮะ มากันที่รูปร่างหน้าตาก่อนเลยนะครับ รูปร่างหน้าตาคุ้นเคยดีนะฮะ เพราะว่าถอดแบบมาจากรุ่นพี่อย่าง เอส หก นะครับ แค่เปลี่ยนจาก curve ข้างหน้าเนี่ยมาเป็น curve ข้างหลังเครื่องเท่านั้นเองนะฮะสำหรับ Note ห้า ยังคงคอนเซปต์เดิมจาก เอส หก นะฮะ โดยกรอบเครื่องนี่เป็นโลหะ แล้วก็ตัวเครื่องด้านหน้าด้านหลังเนี่ยเป็นกระจกนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาใช้เนี่ยต้องระวังมากเลยทีเดียวนะฮะ บอกเลยนะฮะว่าถ้าทำตกเนี่ยโอกาสที่กระจกรอบเครื่องจะไม่แตกเนี่ยโอกาสน้อยมากเลยทีเดียวครับ และแน่นอนนะครับ เมื่อตัวเครื่องเป็นกระจกขนาดนี้นะครับ สิ่งที่จะตามมาง่ายมากก็คือรอยนิ้วมือนั่นเองนะฮะ ส่วนตัวเองนี่เช็ดทั้งวันเลยนะครับ เพราะว่ารอยนิ้วมือติดง่ายมากเลยครับ แต่ก็ต้องยอมรับนะฮะว่าเป็นโทรศัพท์ที่ถือและรู้สึกดีมากๆเลยนะครับ เพราะมันดูดีพรีเมียมสุดๆนะฮะ ถึงจะลื่นมือไปหน่อยเพราะว่าเป็นกระจกเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นหาเคสใส่ไว้หน่อยก็น่าจะดีกว่านะครับ ปลอดภัยไว้ก่อน และเป็นที่น่าเสียดายที่เปลี่ยนแบตไม่ได้แล้วนะครับ รวมไปถึงไม่มี Micro เอส ดี card แล้วด้วย ไอ อาร์ Blaster ที่เคยมีใน Note สี่ ก็หายไปนะครับ เพราะฉะนั้นใช้เจ้าตัวนี้เป็นรีโมททีวีไม่ได้แล้ว Note ไฟว์ มากับหน้าจอขนาด ห้าจุดเจ็ด นิ้วนะครับ คิว เอช ดี Super AMOLED Display นั่นเอง เรียกว่าสวยมากคมมากนะฮะ ให้เป็นอันดับหนึ่งเลย ตอนนี้ยังไม่เคยเห็นจอไหนสวยขนาดนี้มาก่อน
Black and blue. God versus man.
มากับกล้องหน้า ห้า ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็กล้องหลัง สิบหก ล้านพิกเซลนะครับ เรียกว่าเป็นอันดับต้นๆเช่นเดียวกันสำหรับ Samsung Galaxy Note ไฟว์ นะครับ ในการถ่ายภาพทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังเลยทีเดียว แม้แต่ในที่แสงน้อยก็ยังถ่ายออกมาได้สวยนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่ชื่นชอบการถ่ายรูปชอบเซลฟี่ โดนฮะ แหม่เกือบลืมเรื่องการถ่ายวิดีโอไปนะฮะ แน่นอนครับ สามารถถ่ายสูงสุดนี่คุณภาพอยู่ที่ ยู เอช ดี หรือว่า โฟร์ เค เลยทีเดียวนะครับ แต่ว่าตัวอย่างเนี่ยนำมาให้ดูเป็น คิว เอช ดี นะครับ ก็ถือว่าชัดมากแล้ว ใช้แล้วพอใจมากมาย ยังคงมีปุ่ม Home ที่เป็น Fingerprint Scanner Built-in นะครับ ก็สามารถใช้ในการปลดล็อกเครื่องเพื่อความปลอดภัยมากขึ้นนั่นเองนะฮะ การ setup ก็ง่ายๆครับ ไม่ยากอะไร แล้วก็ใช้งานได้ดีเลย มี Heart Rate Sensor นะครับ หรือว่าที่ตรวจวัดอัตราการเต้นของหัวใจนั่นเองนะครับ ส่วนตัวไม่ค่อยได้ใช้ฮะ น่าจะเหมาะสำหรับใครที่อยากจะวัดการเต้นของหัวใจหลังจากการออกกำลังกายหรืออะไรก็ตามนะฮะ Note ห้า มากับขุมพลัง Exynos เจ็ดสี่สองศูนย์ นะครับ พร้อม แรม สี่ กิก และตัวที่ใช้review อยู่นั่นก็คือ สามสิบสอง กิกะไบต์ storage นะครับ แต่ว่ามีตัวท็อปกว่านั้นนั่นก็คือ หกสิบสี่ กิกะไบต์ storage ครับ รันด้วยซอฟต์แวร์ TouchWiz นะครับ based on Android ห้าจุดหนึ่งจุดหนึ่ง นั่นเองนะฮะ ลื่นไหลดังสายน้ำนะครับ ใครที่เคยใช้ซอฟต์แวร์ของ Samsung มาก่อนแล้วก็น่าจะใช้ไม่ยากนะฮะ มีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยนะครับ ลองเล่นสักแป๊บหนึ่งนะฮะ ก็จะกลับมาใช้ได้คล่องเหมือนเดิมละ อีกหนึ่งฟีเจอร์ที่น่าสนใจนะครับ นั่นก็คือ multitasking นั่นเอง หรือว่าการใช้แอป สอง แอปเนี่ยพร้อมกันในหน้าเดียวนะครับ ก็สามารถกำหนดไซส์ได้นะฮะ ว่าจะยังไงแอปไหนใหญ่กว่าเล็กกว่านะครับ แล้วก็ทำงานไปพร้อมกันเลยนะฮะ มีประโยชน์มากๆเลย หรือจะดึงแอปอีกหนึ่งแอปแยกออกมาเป็นอีกหนึ่ง Windows เลยก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ อย่างที่ผมทำอยู่นี่ และแน่นอนนะฮะ จุดเด่นของ Note ห้า ก็คือ S Pen ครับ ที่สมาร์ทโฟนอื่นๆไม่มีนั่นเอง ถูกออกแบบใหม่นะครับ แค่คลิกทีเดียวก็สามารถดึงออกมาได้อย่างง่ายดายเลย แถมที่คลิกปากกาด้านหลังให้ความรู้สึกเหมือนถือปากกาจริงๆอยู่นะครับ เวลาเราถือปากกาเราชอบกดคลิกข้างหลังเล่นๆนะฮะ ก็สามารถคลิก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 ตามใจคุณเลยนะครับ แต่ว่าไม่ได้มีประโยชน์อะไรเพิ่มขึ้นครับ หนึ่งฟีเจอร์ที่หลายคนชอบเหมือนผมแน่นอนนะครับ นั่นก็คือเวลาเครื่องดับอยู่เนี่ย คุณสามารถกดปากกาออกมานะฮะ และจดได้เลยทันทีนะครับ และหลังจากจดเสร็จเนี่ยก็แค่เสียบปากกากลับเข้าไปที่เดิมก็จะเซฟให้อัตโนมัตินะครับ เหมาะสำหรับการจดโน้ตแบบด่วนๆนะฮะ โดยไม่ต้องเข้าแอปให้วุ่นวายนั่นเอง รวมไปถึงฟีเจอร์อื่นๆของ S Note นะครับ ที่มาใหม่อย่างการ take screenshot แบบยาวๆนะฮะ แล้วก็การใช้งานโน้ตต่างๆ ที่ทำให้คุณจดโน้ตได้สนุกมากขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการตัด crop แล้วนำมาจดเพิ่มเอามาตัดแปะหรืออะไรก็ตาม เรียกว่าครบครันเลยทีเดียว แถมยังมีลูกเล่นชนิดของปากกานะครับ ขนาดของปากกา สีของปากกา รวมไปถึงชนิดของกระดาษด้านหลังด้วย และในหน้าของ Air Command นะครับ คุณสามารถเพิ่ม shortcut เข้าไปได้ถึง สาม shortcut ด้วยกันนะฮะ อย่างเช่นที่ผมตั้งไว้ก็มี S Note Chrome แล้วก็ Clock นะครับ นั่นก็คือนาฬิกานั่นเอง และก็ตามที่เขาบอกนะฮะ อย่าเสียบ S Pen ผิดด้านนะฮะ เดี๋ยวพัง ส่วนในภาคของการเล่นเกมนะครับ ต้องบอกว่าไหลลื่นได้ดีไม่มีปัญหาเลยทีเดียวนะครับ เนื่องจากอัดสเปคมาเต็มซะขนาดนี้ ก็ลองชมตัวอย่างได้สำหรับเกมนี้กับ Spider-Man ครับ แบตเตอรี่ สามพัน มิลลิแอมป์ที่ลดลงจาก Note สี่ นะฮะ ก็ยังอยู่ได้เป็น สิบ ชั่วโมงนะครับ ต่อวันเช่นเดียวกันอยู่ที่การใช้งานของแต่ละคนด้วยนะฮะ ใช้งานด้านเกมเยอะก็คงจะลดเร็วกว่าคนอื่นนะครับ แต่ว่ามากับระบบ Fast Charge แบบ Wireless ด้วยนะฮะ ผมได้ลองทำการชาร์จแบบ wireless ดูนะครับ จาก ศูนย์ถึง ร้อย เนี่ยใช้เวลาประมาณ สอง ชั่วโมงนะครับ ก็สะดวกดีฮะ วางปุ๊บก็ชาร์จปั๊บเลย วัดคะแนนด้วย Geekbench สาม นะครับ เทียบกับ OnePlus ทู นะฮะ ทั้ง Single Core แล้วก็ Multi Core เนี่ย Samsung Galaxy Note 5 ก็ชนะหมดเลย ยืนยันให้แน่นอนด้วย AnTuTu นะครับ OnePlus ทู ได้ ห้าหมื่นสองพันสามร้อยสามสิบเอ็ด นะครับ ส่วน Galaxy Note 5 ได้ หกหมื่นหกพันหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ครับ ก็คงต้องยกให้เขาจริงๆนะครับสำหรับ Samsung Galaxy Note 5 นะครับ ที่มาด้วยสเปคที่แรง แต่ว่าราคาก็แรงเช่นเดียวกันนะครับ ครบครันทุกอย่างเลยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น Fast Charge เอ็น เอฟ ซี กล้องถ่ายรูปคุณภาพเยี่ยมนะครับ รวมไปถึงการอัดวิดีโอถึงขนาด โฟร์ เค เลยทีเดียว แบตเตอรี่ สามพัน มิลลิแอมป์ที่คุณสามารถใช้งานได้ทั้งวันนะฮะ แต่หลายคนรู้สึกแย่ลงนิดนึง เพราะว่าแบตเตอรี่ลดลงจาก Note สี่ นะครับ อยู่ที่ สามพันสองร้อย มิลลิแอมป์ลดเหลือแค่ สามพัน เท่านั้น แต่จริงๆแล้วก็ใช้งานได้ทั้งวันไม่มีปัญหาอะไรครับ อินเทอร์เฟซที่ทำงานได้ลื่นไหลนะฮะ ใช้งานง่ายเลยทีเดียวนะครับ รวมไปถึงจุดเด่นอย่าง S Pen นั่นเองนะครับ ที่ทำให้คุณสามารถจดโน้ตได้อย่างสนุกสนาน แล้วก็มีหลากหลายฟังก์ชันให้ได้เล่นกันด้วย ถ้าถามว่าคุ้มค่าไหมนะฮะ ที่จะซื้อ Samsung Galaxy Note 5 นะฮะ แน่นอนถ้าคุณเป็นคนที่จดโน้ตแล้วก็ใช้ S Pen อย่างสม่ำเสมอนะครับ เครื่องนี้คุ้มค่ามากครับ แนะนำให้ซื้อเลย แต่ถ้าคุณอยากจะได้ความสามารถความเร็วความแรงแล้วก็หน้าตาที่ค่อนข้างจะคล้ายกับเจ้า Samsung Galaxy Note 5 นะฮะ แต่ไม่ต้องการ S Pen เพราะไม่ได้ใช้เนี่ย ผมแนะนำครับเป็น Samsung Galaxy เอส ซิกซ์ Edge Plus ดีกว่าครับ ขอขอบคุณที่ติดตามชมกันนะฮะ คุณผู้ชมแล้วก็ Subscriber ทั้งหลายด้วยนะฮะ เทปนี้จบแต่เพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่เทปหน้ากับของชิ้นต่อไปจะเป็นอะไรติดตามชมให้ดีกับรายการ มิสเตอร์ Q's View ครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ